สวัสดีครับต้อนรับสู่ดวงดีโปรดักชั่นนะครับ ชาวราศีกันเดือนพฤษภาคมนะครับจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม จับไพ่ก่อนนะครับสิบสามใบนะครับ ครับผมชาวราศีสิงห์เดี๋ยวมาดูกันเลยครับในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านจะเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยครับ Queen of Cup ครับ ห้าเหรียญครับ หกไม้เท้าครับ ตัวนะครับอ่า King of ไม้เท้าครับราชาไม้เท้าสองถ้วยครับแล้วก็มีอัศวินไม้เท้าครับเจ็ดไม้เท้า เจ็ดเหรียญครับ King of Swords ครับหรือราชาดาบนะครับ เจ็ดถ้วยครับ เก้าเหรียญครับ Temperance ครับและใบสุดท้ายเป็น เด็ก ถือไม้เท้านะครับก็โอ้โหมีแต่เรื่องงานนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนะครับใบแรกครับเป็น Queen of Cup นะครับหรือราชินีถ้วยช่วงนี้ท่านอาจจะ ท่านที่เป็นผู้หญิงอาจจะมีความสุขหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าอยากให้ผู้ใหญ่นะครับเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการงานหรือว่าอยากปรึกษาขอคำปรึกษาจากพ่อจากแม่นะครับและก็ส่วนท่านที่เป็นผู้ชายอาจจะได้พบกับ หญิงสาวที่หน้าตาดีนะครับมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนเข้ามาหาท่านแล้วก็อาจจะได้ผู้ใหญ่นะครับมาปรึกษาเรื่องการงานหรือเรื่อง ความรู้สึกความนึกคิดนะครับหรือช่องทางดีๆนะครับมาอุปถัมภ์นะครับแต่สำหรับความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องเงินว่าเงินจะขาดสภาพคล่องหรือว่าจะขาดเงินนี่ผมว่าเป็นความคิดที่ดีและก็ต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าไม่ได้อวยทั้งสิ้นต้องบอกว่าการเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ยังไปได้อยู่ครับยังมีโชคมีลาภนะครับ ท่านไม่ต้องวิตกกังวลไปนะครับชาวราศีสิงห์ อย่างที่ผมบอกครับเรื่องการเงินเพราะว่าการเงินของท่านจะได้รับการ ได้รับมาจากงานที่ท่านทำนะครับงานที่ท่านทำได้ออกดอกออกผลส่งผลในด้านของชื่อเสียงความสำเร็จและมีคนเข้ามาหาท่านมีคนเข้ามาสั่งของก็ดีมีคนเข้ามา เอาเงินมาให้ก็ดีเพื่อให้ งานเขาเรียกว่างานได้จาก เงินเอ้ยพูดผิดนะครับเงินได้จากงานที่ท่านทำนะครับงานที่ท่านทำจะประสบความสำเร็จและส่งผลมาถึงเม็ดเงินที่เข้ามาหาตัวท่านอย่าง งดงามและอย่าง ตรงใจของท่านนะครับผมต่อไปครับเรื่องของสังคมนะครับช่วงนี้ท่านอาจจะไปผูกพันกับสังคมที่เป็นผู้ใหญ่นะครับสังคมที่เป็น ระดับสูงนะครับระดับหัวหน้านะครับอาจจะมีการไปประชุมหรืออาจจะมีเพื่อนเข้าชักชวนสังคมนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่อาจจะชอบชวนลงทุนซึ่งเป็นโอกาสที่ดีของท่านชาวราศีสิงห์ที่จะลงทุนนะครับผม ต่อไปครับในภพของเรื่องบ้านครับอาจจะมีเกณฑ์มีข่าวดีจากที่บ้านของท่านนะครับญาติพี่น้องท่านหรือว่าลูกหลานของท่านอาจจะมีเกณฑ์ การแต่งงานการมีลูกการมีบุตรนะครับได้บริวารเพิ่มเติมที่บ้านหรือความสุขของที่บ้านของชาวราศีสิงห์นั้นเพิ่มพูนพอกพูนงดงามขึ้นนะครับเรื่องร้ายๆที่ผ่านมาจากหลายๆเดือนนะครับพอมาถึงเดือนพฤษภาคมชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์ดีที่ เรื่องของที่บ้านท่านจะมีความสุขขึ้นเยอะครับผมต่อไปเรื่องของการเริ่มต้นนะครับท่านอาจจะมีเกณฑ์ไปเดินทางไปขยายสาขาไปขยายงานหรือมีเกณฑ์เดินทางไปทำงานนะครับงานที่ต้องอาศัยการเดินทางอาศัยการติดต่อสื่อสารเจรจานะครับท่านจะนำความสำเร็จมาให้ท่าน ช่วงนี้ท่านก็จะมีเกณฑ์ติดต่อเรื่องงานนะครับเป็นซะเยอะและเดินทางด้วยนะครับเดือนพฤษภาก็ชาวราศีสิงห์ก็ระวังสุขภาพด้วยนะครับ ต่อไปครับต้องบอกงี้ก่อนว่าถ้าท่านไหนทำงานเกินกว่าสามอย่างสี่อย่างขึ้นไปอาจจะมีเกณฑ์จัดการไม่คล่องนะครับเดือนนี้อาจจะต้องมีการเรียกเพื่อนหรือเรียก อาจจะต้องปรึกษาเพื่อนพ้องหรือบริวารนะครับมาช่วยกัน จัดแจงจัดการนะครับเพราะว่าตัวท่านเองช่วงนี้งานมันเยอะมากครับงานมันยุ่งมากอาจจะทำให้ท่านจัดการไม่ได้นะครับจัดการไม่ถูกต้องหรือว่าละเลยเรื่องงานที่ทำนะครับแต่ต่อไปครับภพของความรักนะครับแฟนของท่านช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ได้รับเงินจากผลประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่มีแฟนหรือมีคู่หุ้นส่วนสัญญานะครับจะมีเกณฑ์ได้เงินปันผลเงินประโยชน์เงินจากผลประโยชน์นะครับหรือเงินจากผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ครับก็เป็นตัวเงินที่โอเคงดงามนะครับ ก็เดือนนี้จะมีเกณฑ์เดินทางไปอบรมสัมมนากับผู้ใหญ่นะครับหรือว่ามีเกณฑ์ผู้ใหญ่เดินทางมาให้โชคให้ลาภนะครับ เป็นให้การงานทำหรือว่ามาช่วยกันแก้ปัญหาสิ่งที่ท่านติดขัดสิ่งที่ท่านมีปัญหาอยู่นะครับสำหรับภพการเดินทางนะครับส่วนแล้วก็เรื่องชื่อเสียงความสำเร็จครับท่านอยากคิดจะต่อยอดความสำเร็จขึ้นไปอีกมีโปรเจกต์หลากหลายอย่างที่ท่านยังไม่ได้ทำครับซึ่งเดือนนี้ขอบอกเลยว่าคิดให้ดีๆครับแล้วก็เลือกมาสักโปรเจกต์หนึ่งที่ทำเพราะอย่างที่ผมเตือนไว้ว่าไพ่ของคำว่าเจ็ดไม้เท้านะครับมันแปลว่า อย่าคิดเยอะหรือว่าท่านจัดการงานเยอะๆอาจจะเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นผลดีเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์ว่าทำให้คลาดเคลื่อนหรือทำให้ผิดพลาดเรื่องการทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นเลือกมาสักหนึ่งโปรเจกต์ที่ท่านจะทำแล้วก็โฟกัสมันให้ดีที่สุดนะครับชาวราศีสิงห์ต่อไปเรื่องของการงานครับโอ้โหยังสุดยอดอยู่เหมือนเดิมครับการงานเรียกว่ามีเงินเข้ามาจำนวนพอสมควรครับเรียกว่าการงานของท่านไม่ว่าจะเป็นธุรกิจก็ดีหรือว่าจะเป็นพนักงานประจำก็ดีนะครับจะมีเกณฑ์เรื่องการงานที่สวยงามมากมีเงินเข้ามาจำนวนมากแล้วทำให้ท่าน เป็นที่น่าพึงพอใจทำให้ท่านรู้สึกว่า โหงานนี้มันช่างงดงามจริงๆนะครับ คุ้มค่าคุ้มผลตอบแทนนะครับชาวราศีสิงห์เพราะว่าเก้าเหรียญมันขึ้นมานี้นะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับส่วนเรื่องโชคลาภก็ยังดีเบิ้ลสองต่อนะครับ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินเป็นอาจจะเป็นที่ดินเป็นบ้านนะครับหรือว่าเป็นการเดินทาง นะครับเป็นลาภะจากการเดินทางคือเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวหรือเดินทางไปเพื่อประสบกับโชคลาภอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเดินทางนะครับชาวราศีสิงห์สุดท้ายนะครับไปสุดท้ายเป็นคำว่าวินาศนะครับวินาศขึ้นเป็น เด็ก ถือคทาหรือเด็กไม้เท้านะครับมันแปลว่าต้องระวังต้องดูแลเรื่องลูกน้องบริวารดีๆเพราะมีเกณฑ์จะไม่ขยันไม่เอาการเอางานได้เพราะฉะนั้นต้องตักเตือนนะครับหรือว่าท่านมีบุตรหลานก็ต้องตักเตือนลูกหลานให้ท่านขยันขันแข็งขึ้นเอาการเอางานให้หนักยิ่งขึ้นเพราะอาจจะมีเกณฑ์ทำให้ท่านเหนื่อยนะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าเหนื่อยล้ากับลูกหลานที่ไม่เอาใจใส่การงานนะครับ ชาวราศีสิงห์ก็ทั้งหมดนี้ก็มีประมาณนี้ครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับในเพจดวงดีโปรดักชั่นด้วยสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวครับก็ description มาได้เลยครับตามที่อยู่นี้ทาง inbox Facebook ทางเบอร์โทรศัพท์และทางเพจ Facebook นะครับ พบกันใหม่ในเดือนหน้าครับชาวราศีสิงห์ครับสวัสดีครับ